สูงอายุล่าสุดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 ใครไม่มี 7 ข้อนี้ก็รับ 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ใครที่ไม่มี 7 ข้อนี้ครับ คุณก็สามารถรับ 1,000 บาทได้เลยในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับดังนั้น 7 ข้อที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้เนี่ยเช็คไปพร้อมกันคุณไม่มีรับ 1,000 ไปเลยในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ง่ายๆแค่นี้เองครับ 1,000 บาทจะเป็นของคุณแน่นอน ข้อที่ 1 ที่คุณต้องไม่มีครับคืออายุตอนนี้เนี่ยคุณเท่าไหร่ ถ้าอายุตอนนี้คุณต่ำกว่า 60 ปี หมายความว่าในปัจจุบันครับอายุคุณยังไม่อยู่ในช่วงที่จะได้รับเงินก็คือคุณยังมีข้อนี้อยู่อายุยังต่ำกว่า 60 ปีครับยังไม่ใช่กลุ่มของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเนี่ยตัดที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีการพูดถึงจะมีการปรับผู้สูงอายุให้มากขึ้นนะครับเป็น 65 หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ณวันนี้เนี่ยหากณตอนนี้มีอายุต่ำกว่า 60 ปีจะยังไม่ใช่ผู้สูงอายุ และจะเป็นผู้สูงอายุก็ต่อเมื่อ 60 ปีขึ้นไปครับดังนั้นเนี่ยใครมีข้อนี้ไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้หมายความว่าต้องอายุคุณเนี่ย 60 ปีขึ้นไปนะครับต้อง 60 ปี 60 ปีขึ้นไปถึงจะได้นะครับสำหรับตรงนี้นะเนี่ยไม่มีข้อนี้ได้เงินครับข้อที่ 2 ไปต่อเนื่องครับไม่มีข้อนี้ได้เงินก็คือหากคุณไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อนนะครับหากคุณไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลยเบี้ยผู้สูงอายุไม่รู้จักเลยครับว่าเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยมีโครงการนะครับมาแล้วยังไงนะครับแล้วไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับตรงนี้เนี่ยคุณต้องหาโอกาสนะครับไปลงทะเบียนผมแนะนำว่าให้ด่วนที่สุดเป็นไปได้เนี่ยทำตอนนี้เลยนะหลังจากฟังคลิปนี้จบให้คุณไปลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนนะถ้าเกิดอยู่ในวันทำการของภาครัฐเนี่ยเพื่อไม่ให้พลาดครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนยิ่งเร็วเนี่ยจะได้เงินยิ่งเร็วนะถ้าลงทะเบียนยิ่งช้าการได้เงินของคุณก็จะล่าช้าออกไปนะครับแล้ว 1,000 บาทเนี่ยก็จะพลาดได้นะครับบางคนเนี่ยพลาดเงินกันเป็นหลายหมื่นเลยเพราะว่าไม่ได้ไปลงทะเบียนเท่านั้นเองครับถ้าคุณไม่อยากจะพลาดเงินหลายหมื่นนะครับหรือสูญเสียที่จะเงินตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องไปลงทะเบียนให้แล้วเสร็จนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่มีข้อนี้และลงทะเบียนไม่พอผลลงทะเบียนคุณจะต้องผ่านคุณสมบัติเงื่อนไขของโครงการด้วยครับจะต้องเป็นผู้สูงอายุแล้วก็จะต้องอยู่ในคุณสมบัติของเขาที่มีการกำหนดเอาไว้นะครับดังนั้นข้อที่2เนี่ยต้องหากคุณไม่มีข้อนี้หมายความว่าคุณนะผมเขียนสรุปให้อีกครั้งนะครับคุณเนี่ยจะต้องลงทะเบียนตัวเล็กหน่อย ลงทะเบียน แล้วก็ผ่านครับต้องลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุ ให้เรียบร้อยแล้วผ่านนะครับการไม่มีข้อนี้ถึงจะได้รับเงินนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณมีข้อนี้หมายความว่าคุณไม่ได้ลงทะเบียนเลยแล้วไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุด้วย จะส่งผลให้คุณไม่ได้รับเงินแน่นอนนะครับนี่คือ ข้อที่2ครับไม่มีข้อนี้ได้เงินข้อที่3ครับ คุณเนี่ยไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับก็คือมกราคม69เนี่ยคุณไม่ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อนถ้าเป็นเช่นนี้ครับแสดงว่าคุณไม่ได้เป็นคนเก่าที่ได้เงินต่อเนื่อง ดังนั้นคุณก็มีโอกาสจะไม่ได้เงินต่อไปเว้นเสียแต่ว่าคุณได้ลงทะเบียนเอาไว้ล่วงหน้านะครับเดือน2เดือนแล้วเนี่ย เป็นไปได้ว่าสิทธิ์คุณเพิ่งจะได้รับเงินอันนี้เป็นไปได้หรือคุณจะลงทะเบียนล่วงหน้าตั้งแต่ปีก่อนนะงบประมาณปีที่แล้ว ก็สามารถได้เงินแทนได้นะครับดังนั้นเนี่ย ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน ก็จะได้รับเงินหากคุณเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมาแล้วนะครับ คือไม่เคยเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินกรณีเดียวเลยคือเป็นคนใหม่แต่ถ้าหากว่าเคยรับเงินแล้วมีโอกาสแน่นอนได้เงินต่อเนื่องแน่เว้นเสียแต่ว่าคุณไปอยู่ในกลุ่มที่โดนยกเลิกบัตรนะครับยกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุนะครับอันนั้นบัตรสวัสดิการนะอันนั้นอีกคลิปหนึ่งนะคุณสามารถไปดูได้นะครับคลิปที่อยู่ในช่องนะนั้นเนี่ยข้อนี้ข้อที่3ครับไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนดังนั้นครับคุณจะต้อง เป็นคนที่ไม่มีข้อนี้ก็คือเคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนนี้มาก่อนหรือเป็นคนที่ได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้นะครับ นี่ข้อที่3ครับ ข้อที่4ครับบัญชีธนาคารที่คุณมีไว้รับเงินของผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นท่านไหนที่คุณอยู่ในบ้านหรือเป็นเพื่อนคุณคนในชุมชนคุณคนในอยู่หมู่บ้านละแวกใกล้เคียงของคุณเนี่ย บัญชีเหล่านั้นครับคุณจะต้อง ทำการเปิดใช้งานนะครับให้เรียบร้อยนะถ้าหากว่าบัญชีคุณครับมีการปิดใช้งานหมายความว่าคุณมีข้อนี้เมื่อบัญชีปิดใช้งานเงินจะโอนเข้าไม่ได้แน่นอนดังนั้นครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางภาครัฐ หากมีการถูกปิดใช้งานไปแล้วเนี่ย หรือเผลอปิดใช้งานบัญชีไป คุณต้องทำการช่วยภาครัฐครับโดยการเปิดใช้งานบัญชีกลับมาสู่ เหมือนเดิมนะครับเมื่อคุณเปิดใช้งานบัญชีกลับมาสนะเหมือนเดิมเนี่ย บัญชีคุณก็จะสามารถรับเงิน ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเช็คบัญชีให้ดีครับว่าบัญชีคุณมีการเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าถ้าปิดใช้งานไป แสดงว่าคุณมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้ครับบัญชีคุณต้องยังคง ผมเขียนให้ชัดเปิดใช้งาน บัญชีเปิดใช้งานก็จะได้รับเงินแน่นอนครับนี่คือข้อที่4ครับบัญชีธนาคารเปิดใช้งานพร้อมรับเงิน หากว่าไม่มีข้อนี้นะครับถึงจะได้เงินนะครับก็คือต้องเปิดใช้งานบัญชีเอาไว้เพื่อรับเงินข้อที่4ข้อที่5ครับที่คุณไม่มีและจะได้รับเงินก็คือข้อนี้เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย คนที่จะได้รับอย่างเป็นประจำและต่อเนื่องครับ คือต้องเป็นผู้สูงอายุที่ยังคงมีชีวิตอยู่ยังคงอยู่กับลูกหลานอีกยาวนานเช่นคุณนะครับที่มาดูคลิปนี้อยู่คุณก็จะได้แน่นอน แต่มีการพูดถึงนะครับหากมีการเสียชีวิตระหว่างวันที่1ถึง9กุมภาพันธ์นะครับก็คือก่อนวันโอนเงินเนี่ย ในช่วงเดือนนั้นนะครับสามารถได้รับเงินเดือนสุดท้ายได้ นะในกรณีตรงนี้เนี่ยก็นำมาซึ่งนะครับหากว่าคุณมีข้อนี้เสียชีวิตก็จะไม่ได้รับเงิน เผื่อเป็นญาตินะครับเข้ามาดูนะครับคนที่จากโลกนี้ไปอย่างสงบสุขแล้ว ก็จะไม่สามารถได้เงินแล้วเพราะเงินตรงนี้เนี่ยจะโอนไปสู่คนใหม่ที่เพิ่งอายุ60ปีในรุ่นต่อๆไปนะครับดังนั้นครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุไม่มีชื่อก็จะ ไม่ได้เงินต้องมีชีวิตอยู่นะครับ ถึงจะได้รับเงินข้อนี้ครับ มี ชีวิตอยู่ ก็เท่ากับได้รับเงิน ดังนั้นไม่มีข้อนี้ครับได้เงินคือต้องมีชีวิตอยู่ ข้อนี้ข้อที่5นะครับ ข้อที่6ครับหากอายุในตอนนี้เนี่ยยังต่ำกว่า90ปีครับจะไม่ได้ 1,000 บาท เพราะอะไรเพราะจำนวนเงินที่ได้ครับจะได้ตามขั้นบันไดได้เงินตามอายุครับดังนั้นอายุตอนนี้คุณเท่าไหร่ หากอายุตอนนี้ครับคุณต่ำกว่า90ปีครับ ตรงนี้ก็จะยังไม่ได้เงินนะต้องรอ ให้ถึง90ปีก่อนนะครับตรงนี้ก็ไม่ยากแก้ง่ายๆครับก็คือรอให้อายุ90ซึ่ง มาความจริงอ่ะคุยกันตรงๆเลย จะรออย่างนั้นเนี่ยก็ยากครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือต้องรอรัฐมีการอนุมัติโครงการใหม่ครับซึ่งให้ 1,000 ถ้วนหน้าทุกคนแต่ณวันนี้ครับยังไม่ใช่ 1,000 ถ้วนหน้า จะเป็นในกรณีที่ว่าอายุต่ำกว่า90ปี นะครับถึงจะนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าต่ำกว่า90ปีก็จะไม่ได้รับแต่90ปีขึ้นไปจะได้รับ 1,000 บาทนะครับตัวอย่างครับการได้รับเงินเนี่ย ถ้าหากว่ามีข้อนี้ไม่ได้เงินต้องไม่มีข้อนี้คือ90ปีถึงจะ ได้ 1,000 นะครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้เบี้ยผู้สูงอายุครับ60 69 ปีได้600 บาท70 79 ปีได้700 บาท80 89 ปีได้800 บาท90 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาท สังเกตได้ว่าคนที่ได้ 1,000 บาทคือ90 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากอายุตอนนี้ครับยังไม่ถึง90 ปี ก็จะยังไม่ได้ 1,000 จะได้เป็นไปตามขั้นบันไดครับตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ หากตอนนี้เพิ่ง60 ปีครับอยู่ในช่วง60 66เนี่ยจะได้600อยู่ในช่วง70 77นะครับอายุยังไม่ถึง80ถึง79เนี่ยได้700นะครับถ้าอยู่ในช่วง81นะครับ80 81ไล่ไปถึง89เนี่ยก็จะได้800 90ขึ้นไปนะครับ นะ92 98 100 ปีขึ้นไปอันนี้ก็ได้ 1,000 บาท นั้น 1,000 บาทจะเป็นคนที่ ไม่มีข้อนี้คือไม่ใช่อายุต่ำกว่า90 ปีจะต้อง นะครับ ถึงจะ ได้รับเงินก็คือต้อง90 ปีขึ้นไปนะครับ โอเคต่อไปข้อที่7นะครับพอถึงวันที่เงินเข้าคือวันที่10 กุมภาพันธ์เนี่ยเงินเข้าคุณได้เงินเข้าต่ำกว่า 1,000 บาทครับเป็นเพราะว่าอายุ90 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาทมันก็ตรงๆตัวแบบนี้เลยอันนี้เป็นการย้ำให้คุณเข้าใจนะครับว่า ถ้าหากว่าพอถึงวันปุ๊บอ้าวทำไมฉันไม่ได้ 1,000 มันเป็นเพราะว่าอายุคุณยังไม่ถึง 90 ปีเท่านั้นแหละครับ คุณจะได้ 1,000 ก็ต่อเมื่อคุณอายุ 90 ปีขึ้นไป แล้วนะครับดังนั้น 90 ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ 1,000 บาทดังนั้นถ้าหากว่ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน 1,000 แต่ถ้าไม่มีข้อนี้ครับแสดงว่าคุณ 90 ปีขึ้นไปแล้ว คุณจะได้ 1,000 บาทแน่นอนครับ ยินดีกับท่านที่รับเงินด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์จะมีการโอนวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569สำหรับคนที่ไม่มี 7 ข้อ ในคลิปนี้ก็ได้รับเงินไปเลยครับ 1,000 บาทครับ ก็ยินดีกับท่านที่รับเงินด้วยสงสัยส่วนไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามกันได้